พ่อพระเพื่อนพระแพงรับไม่ได้ไงที่ย่าน่ะทำก็สั่งฆ่าเลยสั่งประหารสั่งฆ่าเลย คือลูกสาวตัวเองตายด้วยคือพระลงพระลอตายหมดเลยไง ด้วยแค้นสมัยก่อนเนี่ยที่ คุณวินัยสวัสดีค่ะ <laughs> ขอให้มีความสุขวันปีใหม่นะคะ Happy New Year นะคะคิดอะไรขอให้สมหวังนะคะงานรุ่งเรืองนะคะ <laughs> Happy Happy นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะเป็นทางการ <laughs> แบบไทยๆกำลังเล่าเรื่องพระรออยู่ <laughs> ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคะสมหวังมากๆเลยนะคะปีนี้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเข้ามา <laughs> ส่วนมากก็จะมาไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์ก็จะคุยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสบายๆไม่ซีเรียสอะไร <laughs> มีใครมาก็ดีใจไม่มาก็ดูย้อนหลังให้ก็ขอบคุณ <laughs> นะคะ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะทุกคนมีภารกิจ ขอบคุณนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนะคะก็ส่วนมากก็ไปนะคะพอเจอขึ้นถ้าขึ้นมาช็อตถ้าขึ้นมาเนี่ยกดไลค์อยู่แล้วนะคะ รับรองได้ขึ้นมากดไลค์หมดนะคะ ไม่ว่าคลิปของใครขึ้นมากดไลค์หมดหรือไม่ก็ ไลฟ์สดก็กดให้นะคะบางทีไม่ได้คอมเมนต์เป็นทางการ แพร่ทั้งแพร่ทั้งลำปางอะค่ะ คือลำปางเนี่ยรู้สึกจะเป็นพระรอพระเพื่อนพระแพงนี่ไงสองคนเนี่ย ค่ะแพร่คือสองเมืองเนี่ยเขาอยู่ใกล้กันอะเมืองสองกับเมืองสวงอะมันจะมีเมืองหนึ่งอะแพร่หรือลำปางเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่ามันมีลำปางที่หนึ่งแล้วก็แพร่ที่หนึ่งหรือไงเนี่ย คิดว่านะใช่ไหม ได้ศึกษาดูใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นตำนานของมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะเป็นสมัยพระอะไรนะคะพระบรมไตรโลกนาถเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะต้องไปดูอีกทีหนึ่ง สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ที่สองหรือไงเนี่ยเขา ไม่แน่ใจ ประมาณเนี้ย โอ้ยพระบรมไตรโลกนาถมันเรื่องไอ้นี่เนี่ยมันเรื่อง ศรีธนญชัยใช่ไหม มันจะจำสับสนกันแต่พระรอเนี่ยเป็นทางเหนือเป็นทางเหนือ หรือว่าคนเหนือหล่อที่สุดใช่ไหม <laughs> คนเหนืองามที่สุดงามแต่แต่ <laughs> รูปดังองค์อินอ่ะคิดดูสิคะ ค่ะค่ะใช่ใช่ ใช่แพร่เหรอคะตกลงแพร่ใช่ไหมมันอยู่มันลำปางลำปางด้วยนะคะลำปางรู้สึกเมืองอะไรอะเมือง เพราะสองเมืองเขาอยู่ใกล้กันนะสองเมืองเนี้ย เมืองสวงกับเมืองสองใช่ไหม วรรณคดีไทยน่าศึกษาน่ะ เราอ่านวรรณคดีไทยนะเราได้อะไรด้วยรู้ไหมคะ ได้ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ได้ภาษาด้วยแล้วก็ได้อะไรรู้ไหมคะได้แบบ พูดเพราะน่ะ ทำให้เราพูดเพราะน่ะภาษาเราจะสละสลวยตามเขา เจ้าของช่องเป็นคนที่ไหนคะอ๋อเป็นคนจังหวัดนนท์ค่ะปากเกร็ดค่ะปากเกร็ดค่ะนนท์ค่ะนนทบุรีค่ะโดยกำเนิดค่ะ <laughs> นนท์ค่ะปากเกร็ดค่ะ ลงพิกัดไว้ลองดูนะคะปากเกร็ดมีอะไรบ้าง ก็มีเกาะเกร็ดตะการนะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆเกาะเกร็ดตะการ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจังหวัดนนท์จะมีเกาะก็มีอยู่เกาะหนึ่งอ่ะเกาะเกร็ดตะการ <laughs> อำเภอสองอยู่จังหวัดแพร่อ๋อแพร่งั้นอำเภอสองก็เป็นของพระเพื่อนใช่ไหมคะแล้วก็มีเมืองสวงอะเมืองสวงก็ มันจะมีสอง เมืองอ่ะเมืองสองกับเมืองแมนสวงกับเมืองสวงอ่ะ มันจะมีสองจังหวัดน่ะเรื่องเนี้ย คุณวินัยอยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย รู้ทางเหนือหรือเป็นคน